ถ้าเทียบกับ Honda City GM5 ตัวเครื่อง 1.5 นะฮะที่เป็นน้ำมันล้วนกับรถไฟฟ้า Sealion 7 เนี่ย การประหยัดเนี่ยที่มันรู้สึกว่ามัน เห็นผลแล้วมันต่างกันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
City อ่ะมันเป็นเครื่องตั้งแต่ปี2012เนาะรุ่นมันก็นานแล้วประหยัดไหมมันก็ได้อยู่อย่างเช่นถ้าวิ่งไปกับกรุงเทพ100
อืม อืม
กิโลก็เสียประมาณ900 บาทประมาณนั้น700-800ได้อยู่นะแต่ว่าอย่างอันเนี้ย ถ้าเราอ่ะเติมที่ตู้ชาร์จอ่ะเราก็เสียแค่200 บาทวิ่งไปกับกรุงเทพเต็มได้เลย500 กิโลอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าชาร์จที่บ้านอ่ะค่าไฟอ่ะมันก็จะถูกกว่าอยู่แล้วหน่วยมันแค่4 บาทยังไงมันก็ประหยัดกว่าเกินครึ่งนะคะเกินอยู่แล้วอืม
Honda City เนี่ยอาจจะเสียค่ามันประมาณนัก600 700 800 แล้วแต่ราคาน้ำมัน
อืม
แต่รถไฟฟ้าเนี่ยคือชาร์จแค่ 200 ก็ไปกลับสระบุรีได้แล้ว
อืม
ก็คือประหยัดกว่าเห็น
แล้วถ้ายิ่งใช้ไฟบ้านอ่ะจะถูกกว่า200แน่นอน
แต่ถ้าเทียบแบบตามกำลังเครื่องยนต์กับมอเตอร์คือเทียบกันไม่ได้นะ คือ Honda City ผมไม่แน่ใจ
ใช่ มัน
กี่แรงม้าอาจจะ100ต้นๆ แต่อันเนี้ย530 แรงม้า
อืม
ชาร์จไฟมอเตอร์แรงขนาดนี้ยังประหยัดเลยผมว่ามันก็คุ้มค่า
ใช่ ใช่
ในระยะยาวเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ
จะไปเทียบเครื่องยนต์รถที่เป็นรถน้ำมันกับรถไฟฟ้ามันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วมันคนละแบบกันไปเลยอะค่ะอืม
ไฟฟ้าค่าไฟมันถูกยังไงก็คุ้มกว่าอยู่แล้ว